สวัสดีค่ะ ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงในตอนที่ 7สำหรับตอนที่ 7 เราให้ชื่อตอนว่า ขอโทษครับ ขอบคุณค่ะ ในนิยายเสียงเรื่องสอนรักมาเฟีย พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ ถึงตอนนี้พบรักเริ่มสนุกกับงานที่เธอทำและทุกครั้งที่เธอไปเป็นพี่เลี้ยงของคู่แฝดเธอมีความสุขมากทุกครั้ง เด็กแฝดไม่ได้ร้ายอย่างที่คิด เพียงแต่พวกเขาเติบโตมาอย่างขาดความรักความอบอุ่น และไม่มีคนอบรมสั่งสอน ขาดแม่ตั้งแต่เด็ก มีแต่พ่อ แต่ก็เหมือนไม่มี ทั้งๆที่เด็กๆ รักและโหยหาความรักจากพ่อ เพราะเขาเป็นรักเดียวของเด็กๆ แต่คนเป็นพ่อกลับไม่เหลียวแลพวกเขาเลย นี่ก็เป็นเวลา5 วันแล้วที่พบรักมาสอนการบ้านแก่เด็กๆ และส่งเด็กๆเข้านอน เธอไม่เคยเจอไซมอนโรมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว พอนึกถึงชื่อนี้ พบรักก็รู้สึกโมโหทุกที คนอะไรคิดแต่สนุกท่าเดียว ไม่พร้อมจะมีลูก น่าจะป้องกัน แต่คงสมองฝ่อสินะ เวลามีความต้องการ คิดแล้ว สงสารเด็กน้อยตาดำๆจริงๆ วันนี้เป็นวันเสาร์ พบรักจึงมาที่วิลล่าโรมันแต่เช้า โดยมีฟิลิปไปรับเธอที่หอพัก และเมื่อเธอมาถึง เธอก็ตรงดิ่งไปหาคู่แฝด ระหว่างทาง เธอได้เจอกับผู้ดูแลบ้าน สวัสดีค่ะ คุณลินดา ป้าลินดาตอบรับการทักทายของเธอ สวัสดีค่ะ คุณครู พบรัก สังเกตเห็นสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีนักของคุณลินดา จึงเอ่ยถามขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ คุณลินดา เด็กๆล่ะคะ เด็กๆไม่ยอมทานอาหารเช้าค่ะ อาละวาดใหญ่เลยค่ะ ดิฉันไม่รู้จะจัดการอย่างไรดีกับพวกเธอแล้วล่ะค่ะ คุณครูช่วยหน่อยนะคะ แล้วตอนนี้เด็กๆอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ห้องอาหารค่ะ พบรักได้ยินดังนั้น เธอรีบมุ่งตรงไปยังห้องอาหารทันที ภาพที่เธอเห็นคือ อาหารตกเกลื่อนกลาดเต็มโต๊ะ และที่พื้น เอเดนกำลังขี่คอสาวใช้นางหนึ่ง สาวใช้พยายามปัดป้อง อย่าค่ะ คุณหนู คุณหนูอย่าค่ะ และมีสาวใช้อีกคนที่ไอด้ากำลังสนุกสนานอยู่กับการขยี้ผมของเธอ ห้องอาหารที่สวยหรูณตอนนี้ไม่ได้สวยหรูอีกต่อไป พบรักโกรธมากที่เด็กๆมีพฤติกรรมแบบนี้ เธอพยายามร้องห้ามปรามให้ทุกคนหยุด แต่เด็กน้อยไม่สนใจเสียงของเธอเลย นี่ วันนี้ฉันเจอฤทธิเดชของแฝดนรกเข้าแล้วสินะ ได้ ถ้าจะเล่นแบบนี้ ชอบแบบนี้ใช่ไหม พบรักรวบรวมความกล้า รวบรวมพลังทั้งหมดที่เธอมี ตะโกนออกไปสุดเสียง เอเดน ไอดา หยุด เด็กน้อยทั้งสอง เมื่อได้ยินเสียงดังเช่นนั้น พวกเขาหยุดอย่างอัตโนมัติ และถอยกรูติดฝาผนัง ไอดารีบวิ่งไปจับมือพี่ชายของเธอทันที สองเด็กน้อย ตัวสั่นงันงก กลัวพบรักมาก เพราะตั้งแต่พวกเขาเกิดมา ไม่เคยมีใครตวาดพวกเธอได้เสียงดังเท่านี้มาก่อน ขนาดเด็กดีของพวกเขาถึงจะโกรธมากมายแค่ไหน หรือเอื่อมระอาพฤติกรรมก้าวร้าวของเด็กทั้งสองขนาดไหน เขาก็ไม่เคยตวาดเด็กๆแบบนี้เลย ป้าลินดาได้ยินเสียงของพบรักได้ชัดเจน เธอรีบวิ่งมาดูที่ห้องอาหาร และเมื่อเห็นว่าพบรักสามารถทำให้เด็กๆสงบลงได้ เธอก็คอยดูอยู่ห่างๆ ว่าพบรักจะทำอย่างไรต่อไป ถึงตอนนี้พบรักเห็นแล้วว่าทุกอย่างสงบลง แต่สิ่งที่เด็กๆทำมันไม่ถูกต้อง เธออยากจะลงโทษเด็กๆทั้งสอง แต่เมื่อเธอหันไปมองไอด้าที่ตอนนี้เด็กหญิงตัวน้อย น้ำตาไหลพราก เธอยืนกอดพี่ชายของเธอไว้แน่น ไอด้าเอาแต่ซบหน้าเข้าหาเอเดน ไม่ยอมมองมายังที่เธอเลย ส่วนเอเดนก็จ้องมาที่เธออย่างเขม็ง เหมือนว่าเขาจะต้องปกป้องน้องสาวตัวน้อยของเขา พบรักตั้งสติ แล้วค่อยเดินไปหาเด็กน้อยทั้งสอง เธอทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ใกล้ๆเด็กทั้งสอง ไอด้า เอเดน มาหาคุณครูค่ะ เธอค่อยๆปรับน้ำเสียงให้อ่อนลง แต่เด็กๆก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้เธอ เธอจึงค่อยๆเอื้อมมือไปกอดไอด้า และตอนนี้เธอรับรู้ว่าไอด้ากลัวเธอมาก เพราะไอด้าพยายามฝืนตัวเองไม่ให้เธอกอด แต่เธอก็ไม่ละความพยายาม เธอค่อยๆดึงร่างของเด็กน้อยเข้าสู่อ้อมกอด ลูบผมเด็กน้อยเบาๆ ครูขอโทษนะไอด้าที่เสียงดังกับหนู แต่หนูรู้ไหมว่าที่ครูทำไป เพราะครูรักหนูนะคะ คุณครู คุณครูรักหนูจริงๆเหรอคะ ไอด้าถามกลับ ด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้น ค่ะ พบรักตอบกลับ เอเดน มานี่ มาหาคุณครูค่ะ เอเดนเมื่อเห็นว่าน้องสาวของตัวเองคลายความกลัวลงได้แล้ว เขาก็ค่อยๆเดินเข้าหาพบรักอย่างช้าๆ เมื่อเขาเข้ามาใกล้ พบรักก็ดึงร่างของเด็กน้อยสู่อ้อมกอด แล้วกอดเด็กทั้งสองเอาไว้แน่น พร้อมทั้งจูบกลางกระหม่อมเด็กทั้งสอง รู้ไหมว่าทำไมคุณครูเสียงดัง เพราะทุกคนไม่เชื่อฟังคุณครูเลย ครูจำเป็นต้องเสียงดัง แต่ที่ครูเสียงดังก็เพื่อต้องการให้หนูทั้งสองหยุด ครูไม่ได้ต้องการให้หนูกลัว และครูไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพวกเธอเลย แต่สิ่งที่พวกเธอทำเป็นสิ่งที่ไม่สมควร เธอสองคนลองหันไปดูพวกพี่เลี้ยงสิ พวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง เอเดนและไอดาหันไปมองพี่เลี้ยงทั้งสอง ที่ตอนนี้นั่งกองอยู่กับพื้น ผมเผ้ารุงรังยุ่งเหยิง เสื้อผ้าเปรอะเปื้อนด้วยอาหาร สภาพของพวกเขาน่าดูไหมคะ ไม่น่าดูค่ะ ไม่น่าดูครับ เอเดนและไอดาต่างตอบกลับพบรัก แล้วถ้ามีใครมาแกล้งหนู แล้วหนูตกอยู่ในสภาพนี้ หนูชอบไหมคะ ไม่ค่ะ ไม่ครับ เอาล่ะ ตอนนี้เอเดนกับไอดาไปขอโทษพี่เขานะคะ คู่แฝดเมื่อได้ยินคำพูดของพบรัก ทั้งสองมองหน้ากันอย่างประหลาดใจ ทำไมพวกเราต้องขอโทษพวกเขาด้วย ในเมื่อ daddy จ้างพวกเขามาเพื่อดูแลและรับใช้เรา ดังนั้นเราจะทำอะไรกับเขาก็ได้ อย่าให้ฉันเจอนะ daddy ตัวดีของพวกเธอ แม่จะเบิร์ดกะโหลกให้ พบรักได้แต่คิดในใจ เอเดนและไอดาลองคิดดูนะคะ ถ้าไม่มีพวกเขา แล้วใครจะช่วยพวกเธอ เตรียมอาหารเช้า ทำกับข้าว ส่งพวกเธอไปโรงเรียน ถ้าเธอสองคนเป็นเด็กเกเร แล้วใครจะอยากอยู่ด้วยกับพวกเธอ ถึงตอนนั้นทุกคนก็จะจากพวกเธอไปหมด แล้วพวกเธอจะไม่เหลือใครเลย เมื่อเราทำผิดแล้วเราสำนึกผิด กล้าที่จะกล่าวขอโทษ ครูเชื่อว่าไม่มีใครโกรธหนูทั้งสอง ทุกคนพร้อมให้อภัย โดยเฉพาะเอเดน หนูเป็นลูกผู้ชาย เมื่อทำผิดก็ต้องยอมรับผิด และกล่าวคำขอโทษ นี่คือวิสัยของสุภาพบุรุษ เมื่อโตขึ้น เธอก็จะสามารถปกป้องและเป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องสาวของเธอได้ เหตุที่พบรักพูดเช่นนี้ พอหลายครั้งที่เธอเห็นว่าไอดามักจะทำทุกอย่างตามพี่ชาย หรือพฤติกรรมเลียนแบบ ถ้าเอเดนปฏิบัติตัวดี เธอเชื่อว่าสำหรับไอดาแล้ว เธอคงรับมือไม่ยาก ว่าไงคะเด็กๆ คนรับใช้สองคนที่ได้ยินคำพูดของพบรัก สั่งให้ขอโทษพวกเธอ พวกเขาทั้งสองทำท่าอย่างประหลาดใจ แสดงทีหน้าท่าทีอย่างลำบากใจกับเรื่องที่เด็กๆต้องมาขอโทษพวกเธอ และแล้วหนึ่งในสองคนรับใช้กำลังจะเอ่ยอะไรขึ้นมา แต่พบรักยกมือ จุปาก ห้ามพูด เพราะตอนนี้เด็กทั้งสองได้เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว เอเดนเป็นคนแรกที่เอ่ยคำขอโทษ ขอโทษครับ หลังจากนั้นตามมาก็เป็นไอดา ขอโทษค่ะ คนรับใช้ทั้งสองจับมือเด็กน้อยเอาไว้ แล้วตอบกลับไปว่า ไม่เป็นไรค่ะคุณหนู เด็กน้อยทั้งสองหันหลังกลับแล้ววิ่งเข้ามากอดพบรักเอาไว้อย่างแน่น ทั้งสองร้องไห้โฮออกมาดังลั่น พบรักตกใจเล็กน้อยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอก็ไม่ได้ห้าม จนเห็นว่าเด็กน้อยทั้งสองร้องไห้เบาบางลงแล้ว พบรักเลยเอ่ยถามขึ้นว่าเป็นอะไรคะ พวกเธอร้องไห้ทำไม ผมรู้สึกตื้นตันกับคำขอโทษที่พูดออกไป และผมรู้สึกดีมากครับ ที่พี่ๆเขาจับมือผม แล้วบอกผมว่าไม่เป็นไรครับคุณครู เอเดนตอบ แล้วไอด้าล่ะจ๊ะ หนูก็เหมือนกันค่ะ พบรักยิ้มและกอดเด็กน้อยทั้งสองเอาไว้ แล้วค่อยๆให้เด็กน้อยทั้งสองนั่งลงบนตักของเธอ โดยที่เอเดนนั่งอยู่ทางด้านขวา และไอด้านั่งอยู่ทางด้านซ้าย แล้วเธอก็ค่อยๆอธิบาย ให้เด็กๆฟังว่า นั่นก็เพราะเป็นว่าหนูทั้งสองสำนึกผิดแล้วในสิ่งที่ได้กระทำลงไป จำเอาไว้นะคะว่าถ้าเราทำผิดต้องรู้จักขอโทษ และถ้าใครทำอะไรให้เรา หรือเราได้รับการดูแลจากใคร เราต้องกล่าวขอบคุณ รู้ไหมคะ ค่ะ ครับ พวกเธอน่ารักมาก แถมเก่งอีกต่างหาก เอาล่ะ Give me five เด็กทั้งสองเอามือน้อยๆปาดน้ำตา ก่อนที่จะตบมือประสานกับมือของพบรัก สัญญานะคะว่าต่อจากนี้ไปจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ค่ะ ครับ คุณครู แล้วทั้งสามก็สวมกอดกัน พบรักก็ให้รางวัลเด็กๆ โดยการหอมแก้มพวกเขา แปลกแฮะ ทำไมนะเด็กพวกนี้ถึงพูดขอโทษ ขอบคุณ ช่างยากเย็นแสนเข็ญจริงๆ คงจะเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีจากพ่อเป็นแน่ พบรักได้แต่ขบคิด เอาล่ะ ว่าแต่ตอนนี้ใครจะช่วยพยุงคุณครูลุกขึ้นคะ เพราะเธอนั่งพื้นนานไปหน่อย บวกกับเด็กทั้งสองคนนั่งบนตักของเธอ เลยทำให้ขาของเธอเป็นตะคริว เด็กน้อยคู่แฝดเลยช่วยกันฉุดกระชากลากถู เพื่อให้พบรักยืนขึ้น กลายเป็นว่าทั้งสามคนหยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนาน ป้าลินดาปาดน้ำตาตัวเอง พร้อมทั้งหัวเราะเมื่อมองมายังภาพเบื้องหน้า เธอไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคู่แฝดกล่าวคำขอโทษใคร เพราะเธอเองก็พยายามอบรมสั่งสอนคู่แฝดแต่ไม่เคยได้ผลเลย เอาล่ะ เราออกไปเล่นข้างนอกกันดีกว่าไหมคะ แล้ววันนี้คุณครูจะสอนพวกเธอวาดรูปด้วย ส่วนในนี้พวกพี่ๆเขาจะได้ทำความสะอาด โอเคไหม โอเคค่ะ โอเคครับ เด็กน้อยทั้งสองรับคำแล้ววิ่งออกไปยังสนามหน้าบ้านทันที คุณพบรักคะ เย็นนี้อยู่ทานข้าวกับเด็กๆนะคะ ค่ะ ป้าลินดาด้วยความยินดีค่ะ ป้าลินดาคะ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะว่า คุณพ่อของเด็กๆ ปกติเขากลับบ้านหรือเปล่า คือหนูมาทำงานเกือบจะอาทิตย์แล้ว ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ คุณไซมอนจะกลับมาทานข้าวกับเด็กๆ เย็นวันเสาร์และนอนที่นี่1คืน แต่วันธรรมดา คุณไซมอนจะนอนค้างที่คาสิโนค่ะ วันเสาร์กลับบ้านมา เธอก็หอบงานมาทำต่อที่บ้านอีกกองพะเนินเลยค่ะ ป้าสงสารเธอจริงๆค่ะ ไม่มีเวลาให้คุณหนูเลย คุณลินดาคะ ถ้าดิฉันจะขอพาเด็กๆออกไปข้างนอก เช่น ออกไปเที่ยวสวนสนุก ออกไปสวนสัตว์ ดิฉันสามารถทำได้ไหมคะ เอาเป็นว่าเย็นนี้คุณลองขออนุญาตคุณไซมอนดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอตัวไปหาเด็กๆก่อนนะคะ พบรักเดินจากไปแล้ว แต่ป้าลินดายังคงมองร่างบางที่เดินลับไปอย่างภาคภูมิใจ ว่าใช่ต้องเป็นเธอเท่านั้นที่จะเอาคู่แฝดอยู่ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูขอร่วมทานอาหารเย็นด้วยนะคะ เย้ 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 เอเดนและไอดากระโดดโลดเต้นอย่างดีใจ ที่เย็นนี้พบรักจะอยู่ร่วมรับประทานอาหารด้วย ดีใจจังเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะได้เจอ daddy สักที daddy ดุ แต่ว่า daddy ใจดีที่สุดเลยนะครับ ผมว่า daddy ต้องชอบคุณครูแน่นอนเลย เพราะคุณครูใจดี แล้วก็ไม่เคยว่าพวกเราว่าเป็นแฝดนรก เอเดน หนูไปได้ยินคำพวกนี้มาจากไหนจ๊ะ ก็พี่เลี้ยงคนก่อนๆไงครับ ทุกคนเรียกเราว่าแฝดนรก เราก็เลยทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆ โถ เด็กน้อย เห็นไหมล่ะคะ ว่าคำพูดของผู้ใหญ่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเด็กขนาดไหน เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่จะแต่งแต้มอะไรลงไปในผ้าขาวผืนนั้น เอเดน มานี่ ไอดา มานี่ด้วยจ้ะ เด็กทั้งสองเดินเข้ามาใกล้กับพบรัก แล้วเธอก็เอามือนวดตรงขมับของเด็กน้อยเบาๆ แล้วพูดว่า เอามันออกไป เอามันออกไป ต่อแต่นี้ไม่มีอีกแล้วแฝดนรก ต่อไปนี้จะมีแต่เอเดนผู้น่ารักและเด็กดี เธอทำเช่นนี้กับไอดาด้วยเช่นกัน ทำสลับกันไปมา หัวเราะร่าอย่างมีความสุข ทีนี้ถึงตาพวกเราแล้วนะคะ พวกเธอ พวกเธอจะทำอะไรคุณครูคะ หลับตาสิครับ เอเดนสั่ง ค่ะ พบรักค่อยๆหลับตา หลังจากนั้นเธอก็เริ่มสัมผัสได้ว่ามีมือน้อยๆมาแตะลงตรงขมับของเธอ และค่อยๆนวดเบาๆ พร้อมกับกระซิบข้างหูว่า อยู่กับพวกเรานานๆ ตลอดชีวิตนะคะ อยู่กับพวกเรานานๆ ตลอดชีวิตนะครับ พบรักรู้สึกตื้นตันในคำพูดของเด็กๆ เธออยากจะตอบกลับไปว่าคงจะเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะ หนี้ตั้ง5 ล้าน ฉันยังไม่รู้เลยว่าจะกี่ปี กี่ชาติ กว่าจะชดใช้หมด